สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกๆท่านส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะส้มฉุนจะมานิยายเรื่องแค่ของกินเล่นเป็นงานเขียนของทัศนียาวลีนิยายเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของเหมียวและวสินซึ่งเป็นตัวละครที่ต่อเนื่องมาจากนิยายเสียงเรื่องในไฟแค้นท่านผู้ฟังสามารถหาอ่านฉบับเต็มได้ที่ทันวลัย ดอทคอม ส้มฉุนได้แปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะเชิญติดตามรับฟังค่ะนิยายเสียงเรื่องแค่ของกินเล่นตอนที่สามสิบแปดที่ประเทศไทยเหมียวลงจากเครื่องพร้อมกับกวินเธอลากกระเป๋าเดินด้วยความเร่งรีบส่วนกวินอุ้มน้องไอดินตามด้วยพ่อของเธอที่เดินตามมาด้วยเช่นกันช้าๆหน่อยก็ได้เหมียวพ่อตามไม่ทันภูภูมิเอ่ยกับลูกสาวเมื่อได้เห็นท่าทางเร่งรีบของเธอเพราะผู้เป็นพ่อเริ่มตามไม่ทันแล้วหนูร้อนใจค่ะพ่อหนูอยากเจอวสินเหมียวเอ่ยเสียงสั่นเครือพ่อจะพาไอดินไปหาแม่ส่วนหนูไปที่บ้านของวสินเลยได้ค่ะพ่อวินไปเป็นเพื่อนไหมกวินเอ่ยกับเหมียวตอนนี้เขากับเหมียวอยู่ในสถานะเพื่อนเท่านั้นเขาเองยอมรับในจุดนี้และอยากจะช่วยเธอตามหาวสินไม่เป็นไรหรอกวินช่วยพาพ่อกับไอดินกลับบ้านแทนเหมียวหน่อยได้สิแน่ใจนะว่าไม่ให้วินช่วยแน่ใจไอดินไปหาย่าแคทก่อนนะคะเดี๋ยวแม่เหมียวจะไปหาพ่อสินครับแม่จากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันเหมียวรีบโบกแท็กซี่แล้วขึ้นไปนั่งทันทีใจของเธอตอนนี้มันร้อนรนไปหมดไม่นึกโกรธเคืองที่เขาหนีมาแต่นึกเสียใจมากกว่าที่ไม่ได้ดูแลเขาไปไหนครับแท็กซี่วัยกลางคนเอ่ยถามเธอสีลมยี่สิบเอ็ดค่ะเร็วๆหน่อยนะลุงครับผมจะพาไปถึงที่หมายอย่างรวดเร็วแท็กซี่วัยกลางคนเอ่ยจากนั้นก็ขับรถไปที่หมายด้วยความรวดเร็วเธอรีบจ่ายค่าแท็กซี่จากนั้นก็ลงจากรถแล้ววิ่งเข้าบ้านพ่อและแม่ของวสินทันทีแหวนถึงกับพูดไม่ออกเมื่อเห็นคนที่วิ่งเข้ามาในบ้านของเธอเป็นเมียของลูกชายที่วิ่งเข้ามาด้วยความร้อนรนแม่แหวนวสินอยู่ไหนคะเหมียวปรีเข้าไปถามแหวนทันทีแหวนมองเหมียวอย่างอึ้งๆไม่คิดว่าเหมียวจะบินตามมาเร็วขนาดนี้แม่ไม่รู้แหวนหลบสายตาเหมียวทันทีก่อนที่จะเอ่ยออกไปเธอรู้สึกอึดอัดกับสถานการณ์ตรงหน้าทันทีแม่แหวนรู้เหมียวมองหน้าแหวนพร้อมกับส่งสายตาคาดคั้นเธอมั่นใจว่าแม่แหวนรู้เรื่องทั้งหมดแค่ไม่อยากบอกเธอแค่นั้นเองเออคือแหวนเลิกลักทันทีอยากจะบอกคนตรงหน้า แต่ก็สัญญากับลูกชายเอาไว้แล้ว เธออยู่ในสภาวะน้ำท่วมปาก พูดอะไรไม่ได้เลย บอกเหมียวมาเถอะค่ะ เหมียวอยากเจอวสิน เหมียวอยากดูแลเขา เออ คือ เหมียวอยากเจอพ่อของลูกเหมียว เธอพูดเสียงสั่นเครือ มองหน้าแหวนอย่างออดอ้อน อย่าใจร้ายกับเหมียวเลยนะคะ คนหนึ่งไม่ให้พูด อีกคนขอร้องให้พูด เธอควรจะทำยังไงดี เหมียวต้องเข้าใจแม่นะ เมื่อก่อนหนูก็เคยขอร้องแม่แคทว่าไม่ให้บอกว่าเหมียวอยู่ไหน ตอนนั้นวสินไปหาหนูทุกวันเลย ไปถามตลอดเลยว่าเหมียวอยู่ที่ไหน แต่คำตอบที่วสินได้รับก็คือไม่รู้อะไรทั้งนั้น แม่แคทไม่รู้เรื่องเลย เพราะแม่แคทสัญญากับเหมียวแล้วว่าจะไม่บอกใคร แหวนเอ่ยออกมา เธอไม่ได้เจ้าคิดเจ้าแค้นอะไร แค่อยากอธิบายให้เหมียวเข้าใจแค่นั้นเอง แม่แหวนจะใจร้ายกับเหมียวกับหลานของแม่เหรอคะ แม่แหวนบอกเหมียวมาเถอะค่ะ เหมียวเอ่ยออกมา พร้อมกับน้ำตาที่เอ่อคลอ ก่อนที่จะไหลดินล่วงลงมา แหวนมองคนตรงหน้าด้วยความสงสาร แม่ขอโทษนะเหมียว แหวนเอ่ยออกมา เธอเองก็รู้สึกเสียใจเหมือนกัน แต่ลูกชายของเธออยากจะกลับมาในสภาพที่ดูแลครอบครัวได้ ไม่อยากจะอยู่กับเหมียวในสภาพที่ช่วยอะไรเธอไม่ได้ และยังเป็นภาระให้เธอกับลูกเสียอีก วสินใจร้าย ทำเหมียวร้องไห้เสียใจมาตลอด แม่แหวน แม่แหวนจะใจร้ายตามวสินอีกคนหรอคะ แม่แหวนไม่สงสารเหมียวกับลูกบ้างเหรอ แม่สงสารเหมียว แม่สงสารหลาน เหมียวเองก็สงสารแม่ด้วยนะ แม่จำเป็นจริงๆ แม่แหวนใจร้าย เหมียวจะตามสืบเอง วสินเองก็ใจร้ายเหมือนกัน เหมียวพร้อมที่จะดูแลวสินทุกอย่าง ต่อให้เขาพิการ เหมียวก็ทำได้ ถ้าแม่แหวนไม่ยอมบอกเหมียว เหมียวจะพยายามหาเองค่ะ เหมียว เหมียวเข้าใจแม่ด้วยนะลูก แหวนเอ่ยเสียงเศร้า อยากบอกใจจะขาด แต่ลูกชายได้ขอเอาไว้ การที่เหมียวจะดูแลเขา ทั้งๆที่เขาเจ็บ และช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เหมียวก็พร้อมที่จะดูแล แต่ลูกชายของเธอจะเป็นทุกข์มากกว่าที่ได้เห็นคนรัก ดูแลตัวเอง ทั้งๆที่เขาช่วยอะไรไม่ได้เลย ค่ะ เหมียวจะพยายามเข้าใจ แม่แหวน แม่แหวนไม่บอก เหมียวขออนุญาตค้นบ้านหน่อยได้ไหมคะ เธอเอ่ยออกมา ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการเสียมารยาท แต่เธอก็ต้องทำ เธอปาดน้ำตาที่แก้มออกมาอย่างลวกๆ พร้อมกับมองหน้าแหวน ได้สิลูก อยากค้นตรงไหน ค้นได้ตามสบายเลย แหวนเอ่ยกับเหมียว ถ้าเป็นเธอ เธอก็คงจะทำแบบนี้เหมือนกัน ขอบคุณมากนะคะ เหมียวเอ่ย พร้อมกับเดินขึ้นชั้นบน แล้วเปิดประตูดูแต่ละห้อง แต่มันก็ไม่มีทีท่าว่าจะเจอเขาเลย คุณวสินไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกค่ะ แววเอ่ยขึ้นกับเหมียว แล้วรู้ไหมว่าวสินอยู่ไหน เหมียวเอ่ยถาม ขณะที่กวาดสายตามองไปรอบๆ เธอจะเข้มแข็ง และจะหาเขาจนกว่าจะเจอ รู้ รู้แค่ว่า เธอเลิกลาก พร้อมกับมองซ้ายมองขวา เหมียวเห็นท่าทางของแววแล้ว เธอรีบดึงแขนเข้ามาคุย ว่าอะไร เหมียวมองหน้าแววอย่างใจจดใจจ่อถ้าคนตรงหน้าบอกเธอก็คงจะดีสินะคุณวสันต์ว่าคุณวสินไปรักษาตัวแต่ที่ไหนแววไม่รู้ค่ะขอโทษนะคะที่ช่วยอะไรไม่ได้เลยใครว่าล่ะช่วยได้มากเลยล่ะแววแววช่วยเป็นหูเป็นตาให้เหมียวหน่อยนะนี่เงินเหมียวหยิบธนบัตรออกมาจากกระเป๋าพร้อมกับส่งให้แววเออคือรับไปเถอะถ้าได้ข่าวอะไรช่วยรายงานเหมียวด้วยนะนี่เบอร์ของเหมียวค่ะห้องคุณวสินอยู่ทางไหนพาเหมียวไปดูหน่อยค่ะเดี๋ยวแววพาไปจากนั้นแววก็พาเธอไปที่ห้องของวสินเธอเข้าไปในห้องนั้นทุกอย่างถูกจัดเอาไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในห้องเป็นโทนสีขาวสะอาดตาเธอเดินเข้าไปนั่งลงบนเตียงพร้อมกับกวาดสายตามองไปรอบๆเธอหยิบภาพของวสินถ่ายตอนที่กอดคอกับเธอในวันรับน้องใหม่ไม่คิดว่าเขาจะมีภาพนี้เธอมองภาพนั้นก่อนที่จะใช้มือปิดปากแล้วร้องไห้ออกมาอย่างหนักไม่คิดว่าเขาจะมีภาพแบบเดียวกับเธอตอนนี้เธออยากเจอเขามากๆอยากเจอพ่อของลูกมันต้องได้เจอสักวันเธอมั่นใจผ่านไปอีกหนึ่งปีทุกอย่างยังคงไร้วี่แววแต่เธอก็ไม่เคยละความพยายามเธอรอคอยวสินกลับมาเธอออกตามหาทุกที่ที่คิดว่าเขาจะไปไม่ว่าจะแอบสะกดรอยตามพ่อวสันต์เหมือนพ่อวสันต์จะรู้ตัวทุกครั้งเลยมาทุกวันเลยนะเหมียวยังไงแม่แหวนก็ไม่ใจอ่อนหรอกเธอเอ่ยขึ้นพร้อมกับส่งยิ้มให้เหมียวคนขี้แยตอนนั้นไม่มีอีกแล้วตอนนี้เหมียวดูเข้มแข็งมากกว่าเดิมมาบ้านแม่สามีก็ไม่เห็นแปลกนี่คะแม่รู้ว่าเหมียวมาทำไมแต่แม่ไม่บอกหรอกนะแหวนเอ่ยออกมาพร้อมกับมองหน้าเหมียวนี่คือปากกากับกระดาษค่ะแม่แม่พูดกับหนูไม่ได้แม่ก็เขียนบอกหนูสิคะเท่ากับว่าแม่ก็ไม่ผิดสัญญาที่ให้กับวสินนะคะเหมียวฉีกยิ้มให้พร้อมกับยื่นกระดาษและปากกาให้แหวนไร้คำพูดใดๆจากปากแหวนเธอมองกระดาษกับปากกาในมือของเหมียวอย่างชั่งใจก่อนที่จะหยิบมันขึ้นมาจบตอนที่สามสิบแปดค่ะเรามาต่อตอนที่สามสิบเก้ากันเลยนะคะในนิยายเสียงเรื่องแค่ของกินเล่นเสียงคลื่นกระทบฝั่งดังอยู่ไม่ไกลวสินนั่งมองทะเลยามเช้าอยู่ที่บ้านพักตากอากาศอากาศยามเช้าทำให้วสินรู้สึกดีทุกครั้งที่ได้ออกมานั่งมองเขาอยากให้ลูกกับเมียของเขามานั่งมองพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกันเขาได้แต่รอให้อาการของเขาหายดีเขาจะกลับไปหาลูกกับเมียของเขาอีกครั้งเขาทำกายภาพบำบัดทุกวันและตอนนี้เขาเริ่มหัดเดินแล้วถึงแม้ว่ามันจะเดินได้ยังไม่ปกติก็ตามเถอะส่วนที่หัวของเขาหมอได้ทำการผ่าตัดใส่กะโหลกเทียมให้เขาหลายเดือนแล้วสำหรับขาหมอได้เอาเหล็กออกไปแล้วเมื่อหลายเดือนเช่นกัน คุณวสินทร์คะได้เวลาทำกายภาพบำบัดแล้วค่ะพยาบาลวัยกลางคนเดินเข้ามาพร้อมกับพยุงให้เขาลุกขึ้นแล้วนำเขาไปที่ราวจับสำหรับไว้ฝึกเดินครับอาการดีขึ้นเร็วมากเลยนะคะอีกไม่นานคงจะหายดีแล้วพยาบาลเอ่ยกับวสินทร์เพราะเขาเองก็รู้สึกว่าอาการของเขาดีขึ้นมากจริงๆผมได้แต่เฝ้ารอรอให้ตัวเองหายเป็นปกติผมจะได้กลับไปหาลูกและเมียของผมสักทีอีกไม่นานหรอกค่ะแค่คุณวสินทร์เดินคล่องกว่านี้อีกนิดเดียวก็จะเป็นปกติแล้วคุณวสินทร์ขยันทำกายภาพบำบัดสักขนาดนี้ขอให้เป็นแบบนั้นผมคิดถึงเมียกับลูกของผมเต็มทีแล้วล่ะขอเพียงคุณวสินทร์ไม่ท้อทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองล่ะค่ะเราเริ่มกันเลยนะคะพยาบาลพูดขึ้นจากนั้นก็ทำการฝึกเดินวันนี้เขาเริ่มเดินได้คล่องแคล่วเกือบจะเป็นปกติแล้ววันนี้คุณวสินทร์เดินดีขึ้นกว่าทุกวันแล้วนะคะผมคงได้กลับไปหาลูกหาเมียของผมแล้วใช่ไหมครับค่ะพยาบาลเอ่ยพร้อมกับส่งยิ้มให้กับวสินทร์เขาเองก็ยิ้มให้เธอเช่นกันความอดทนของเขามันสิ้นสุดลงแล้วเขาจะกลับไปหาลูกและเมียของเขาเสียทีที่บ้านของเมียวเมียวเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าเดินทางด้วยหัวใจลิงโลดหลังจากที่ได้ข้อมูลจากแม่ของวสินทร์เมื่อสามวันที่แล้วแม่แหวนขอร้องให้เธออย่าเพิ่งรีบไปหาเขาเพราะกลัวว่าจะไปรบกวนการรักษาของเขาเธอเองก็ยอมรับฟังมันอย่างดีแค่แม่แหวนยอมเขียนบอกที่อยู่มาก็ดีนักหนาแล้วแขนแกร่งโอบกอดรัดเธอจากทางด้านหลังทันทีเธอมองที่แขนของชายคนนั้นคนที่กอดเธอเป็นเขาคนนั้นอ้อมกอดที่เธอรอคอยมาตลอดหนึ่งปีวสินทร์เหมียวกอดวสินทร์ทันทีขอบตาเธอรื่นด้วยน้ำตาก่อนจะไหลรินออกมามันไม่ใช่น้ำตาแห่งความเสียใจแต่มันเป็นน้ำตาแห่งความตื้นตันใจและความดีใจมากกว่าเขากลับมาแล้วการรอคอยที่แสนคุ้มค่านายทิ้งเหมียวให้คิดถึงนายอยู่เป็นปีๆได้ยังไงนายใจร้ายนายใจร้ายมากเลยนะวสินทร์เหมียวเอ่ยออกมาด้วยเสียงสะอื้นเธอกอดเขาเอาไว้แน่นราวกับว่ากลัวเขาจะหายไปที่หายไปเพราะไม่อยากให้เหมียวลำบากสินขอโทษเขาเอ่ยคำขอโทษออกมาเขาเองก็ผิดที่ทิ้งเธอไปเขาแค่ไม่อยากให้เธอต้องลำบากถึงเธอจะเต็มใจดูแลเขาแต่เขาก็รู้สึกผิดต่อเธออยู่ดีนายใจร้ายกับเหมียวมากเลยนะวสินคนใจร้ายเหมียวสะอื้นตัวโยนน้ำตาของเธอไหลรินจนเปียกชุ่มเสื้อของวสินสินกลับมาแล้วและสัญญาว่าต่อไปนี้จะไม่หนีไปไหนอีกแล้วสินอยากเจอลูกพาสินไปหาลูกหน่อยได้ไหมวสินใช้มือปาดน้ำตาที่ไหลอาบแก้มของเหมียวเธอเงยหน้ามองเขาตรงหัวที่เคยโบตอนนี้เป็นปกติแล้วและเขาก็ยืนได้ปกติแล้วเช่นกันอย่าหนีไปไหนอีกนะต่อให้นายจะพิการหรือเดินไม่ได้เหมียวก็พร้อมที่จะดูแล ใครจะให้เหมียวดูแลล่ะ สินปกติแล้วล่ะ สินจะเป็นคนดูแลเหมียวและลูกเอง วสินเอ่ยออกมา เหมียวได้ฟังก็ยิ่งร้องไห้ออกมา มากยิ่งกว่าเดิม ขอบคุณนะ ขอบคุณ ขอบคุณที่สินกลับมา ขอบคุณที่ไม่ทิ้งของกินเล่นของนาย ของกินเล่นของที่สินคิดในตอนนั้น มันทำให้สินรักเหมียวมากเหลือเกิน เหมียวไม่ใช่ของกินเล่นของสินอีกต่อไปแล้วนะ สินเองรักเหมียวมาตลอด แค่สินไม่รู้ใจตัวเอง กับเปลวมันก็แค่ความผูกพัน แต่กับเหมียวมันคือความรักรู้ไหม วสินฉีกยิ้มให้เหมียว พร้อมกับเขี่ยที่แก้มของเธอเบาๆ ขอบคุณนะ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เขาพ้นจากความตายและได้กลับคืนมาอีกครั้ง เขาจะไม่ยอมเสียเธอไปอีกแล้ว ความผิดพลาดในอดีตมันสอนเขา กว่าจะได้คำว่าครอบครัวกลับมา เขาต้องแลกกับอะไรมาบ้าง เหมียวรักสินนะ เคยคิดว่าจะหันหลังให้กับนายและเลือกกวิน เพราะกวินเป็นคนดี พอได้เห็นนายเจ็บปวด เหมียวกลับทนไม่ได้ มันทำให้เหมียวได้รู้ว่า เหมียวไม่สามารถรับใครเข้ามาในชีวิตได้อีกเลย นอกจากผู้ชายที่ชื่อว่าสิน ขอบคุณนะ ที่ยอมให้โอกาส ขอบคุณนะ ที่ยอมรับสินเข้ามาในชีวิตอีกครั้ง ต่อให้เหมียวไล่สิน สินก็จะไม่ไปไหนทั้งนั้น ไม่มีทางหรอก แค่ว่าสินอย่าไล่เหมียวไปก็พอ มันไม่มีวันนั้นหรอกนะ วสินเอ่ยออกมา พร้อมกับดึงเธอเข้าไปกอด คิดถึงเหลือเกิน ตลอดเวลาที่เขาหนีไปรักษาตัว ไม่มีวันไหนที่เขาไม่คิดถึงเธอเลย นายห้ามหนี ห้ามทิ้งเหมียวกับลูกอีกแล้วนะ ไม่หนีแล้ว ต่อไปนี้สินจะใช้ทุกวินาทีให้คุ้มค่า เหตุการณ์หลายๆอย่างที่ผ่านมา มันทำให้เขาได้รู้ ชีวิตของคนเรา มันสั้นนัก บางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเรา มันอาจจะสายไป และจะแก้ไขอะไรไม่ได้เลย ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณที่กลับมา ต้องกลับมาอยู่แล้ว กลับมาเพื่อดูแลเหมียวกับลูกไงล่ะ ต่อไปนี้เราจะไม่ปล่อยมือกันใช่ไหมเหมียว ไม่ปล่อยแน่นอนค่ะ เหมียวฉีกยิ้มให้ จากนั้นทั้งสองก็เดินลงมาจากบ้าน แล้วขับรถออกไป ที่บ้านของวสิน ทุกคนอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ไม่ว่าพ่อแม่ของเธอ ชุมพล เปลว ทุกคนอยู่ที่นี่กันหมด เธอรู้เป็นคนสุดท้ายสินะ เหมียวมองค้อนวสินทันที ค้อนอะไรสินเนี่ย วสินเอ่ยกับเหมียว พร้อมกับหัวเราะผ่านลำคอออกมาเบาๆ เมื่อได้เห็นท่าทางของเหมียว เหมียวเป็นคนสุดท้ายสินะ ที่รู้เรื่องนี้ใช่ไหม เหมียวกอดอก พร้อมกับมองหน้าวสินอย่างเคืองๆ ไม่ใช่คนสุดท้าย พ่อเป็นคนบอกทุกคนเอง วสินเอ่ยกับเหมียว พ่อสิน ไอดิน วิ่งเข้ามาหาวสิน เขาโน้มตัวลง พร้อมกับอ้าแขนรับลูกชายเข้าสู่อ้อมแขน เป็นครั้งแรกที่เขาได้อุ้มลูกชาย เขาถึงกับร้องไห้ออกมาทันที ไอดิน ยอมให้พ่ออุ้มแล้ว วสินพูดเสียงสั่นเครือ เขาร้องไห้ออกมาอย่างไม่อาย สัญญาแล้วไงครับ ถ้าพ่อสินตื่น ไอดินจะยอมให้อุ้ม พ่อรักหนูกับแม่มากนะลูก วสินเอ่ยพร้อมกับร้องไห้ออกมาอีกครั้ง เขาไม่คิดว่าลูกของเขาจะยอมเรียกเขาว่าพ่อ และยอมเข้าหาเขา ยอมรับว่าเขาดีใจเหลือเกิน ดูสิ ไอ้ลูกชายเรามันขี้แยว่ะ แหวน วสันต์หัวเราะออกมาเบาๆ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นแล้ว เขามั่นใจ นั่นน่ะสิ ร้องไห้แข่งกับลูกแล้วนะ แหวนเอ่ยขึ้น พร้อมกับหัวเราะออกมา ไปร้องแข่งกับปูเปี้ยวไหมพี่สิน ชุมพลเอ่ยแซววสิน วสินทำหน้างงๆใส่ชุมพลทันที ปูเปี้ยวคือใคร ลูกเปลวเองล่ะ ตอนนี้เปลวท้องลูกคนที่สองได้สองเดือนแล้วนะคะ รีบตามให้ทันนะคะ ต้องทันอยู่แล้วใช่ไหมเหมียว วสินส่งยิ้มหวานหยดย้อยให้กับเหมียว จนเธอก้มหน้าบิดไปมาด้วยความเขิน บ้า พูดอะไรก็ไม่รู้ เหมียวเอ่ยออกมาด้วยความเขินอาย ทุกคนมองหน้าเหมียวกับวสินก่อนจะหัวเราะออกมาอย่างมีความสุข จบตอนที่ สามสิบเก้า ค่ะ ในนิยายเสียงเรื่องแค่ของกินเล่น อย่าลืมกดติดตามนะคะ และโปรดติดตามตอนต่อไป สำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ